อ่านให้ฟังบายชี นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือมุมที่ไม่มีเหลี่ยม ของอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ตอนที่ 36 ณ ฟากฝั่งของความไม่รู้ พระภิกษุรูปหนึ่งกล่าวกับท่านอาจารย์เซปโปว่า ข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระอรหันต์นั้นย่อมเห็นธรรมชาติของความเป็นพุทธะ ดุจเดียวกับที่เขาเห็นดวงจันทร์ตอนกลางคืน และพระโพธิสัตว์นั้นย่อมเห็นธรรมชาติของความเป็นพุทธะ ดุจเดียวกับที่เขาเห็นดวงอาทิตย์ตอนกลางวัน ท่านอาจารย์ที่เคารพโปรดบอกข้าพเจ้าได้ไหมว่า ท่านเห็นธรรมชาติของความเป็นพุทธะอย่างไร ท่านอาจารย์เซปโปเอาไม้เท้าหวดพระภิกษุนั้น3ทีเป็นคำตอบ พระภิกษุผู้โดนไม้เท้าหวดเป็นคำตอบจึงไปหาอาจารย์อีกองค์หนึ่งคือท่านกันโต แล้วถามคำถามเดิมอีก คราวนี้ท่านอาจารย์กันโตตบหน้าพระรูปนั้น3ทีเป็นคำตอบ พระอรหันต์กับพระโพธิสัตว์นั้นต่างกันตรงที่พระอรหันต์เพียงแต่บรรลุธรรมแล้วก็อาจรู้อยู่เงียบๆตามลำพัง ไม่ถ่ายทอดหรือสอนธรรมแก่ผู้อื่น ส่วนพระโพธิสัตว์นั้นมีแนวทางช่วยเหลือผู้อื่นก่อนเสมอ เขาจึงเปรียบว่า ดวงตาเห็นธรรมของพระอรหันต์นั้นก็เหมือนดวงจันทร์ในยามค่ำคืนที่ฉายแสงไปไม่ได้มากนัก ย่อมประจักษ์แก่ตาเฉพาะผู้ดื่มยินดีอยู่เท่านั้น ผิดกับดวงอาทิตย์ที่สาดส่องไปทุกแห่งหน กว้างไกลไพศาลกว่าดวงจันทร์มากนัก พุทธศาสนาฝ่ายมหายานนั้นเขามีเป้าหมายอยู่ที่พระโพธิสัตว์ คือปรารถนาบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรม แล้วนำพระสัจธรรมมาสั่งสอนสัตว์โลกผู้ยังไม่เห็นธรรมให้ได้เห็นธรรม เขาเปรียบพระโพธิสัตว์ว่าเป็นผู้รื้อขนสัตว์โลก คือขนผู้คนจากฟากหนึ่งไปสู่อีกฟากหนึ่ง จากฟากฝั่งของความไม่รู้ไปยังฟากฝั่งของความรู้ จากความมืดไปสู่ความสว่าง พระโพธิสัตว์จึงเป็นภาคเมตตาของพระพุทธเจ้า หมายความว่าการที่จะมีจิตใจใฝ่ช่วยผู้อื่นนั้น จะต้องกอบด้วยเมตตาเป็นอย่างยิ่งเสียก่อน เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงตัดสินพระทัย จำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ ภายหลังแต่ที่ได้ตรัสรู้พระสัจธรรมนั้นแล้วเช่นกัน พระองค์ทรงรู้ว่างานนี้เป็นความลำบากยากยิ่ง เพราะพระธรรมนั้นเป็นเรื่องเข้าถึงได้ยาก และพระธรรมนั้นเป็นเรื่องตรงกันข้ามกิเลส ที่คนทั่วๆไปเขายึดติดกันอยู่ในโลก คนทั่วไปเขาถือว่าเรื่องนี้ดี เรื่องนี้ถูกต้อง เรื่องนี้เหมาะควรแล้ว เพราะมันสอดคล้องกับประโยชน์ส่วนตัวของเขา ใครเล่าที่จะหาญเข้าไปชี้ให้เห็นว่า เรื่องนี้ไม่ดี เรื่องนี้ไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ไม่เหมาะควร การชี้ให้เห็นเสียใหม่อย่างนี้ มันไปขัดประโยชน์ส่วนตัวของเขาที่เขาถือเป็นมาตรวัดอยู่ คนที่ไปชี้เป็นตรงกันข้ามจึงเสี่ยงต่อการถูกด่าว่าประณาม และในที่สุดต่ออันตรายที่อาจมีถึงชีวิตได้ พระพุทธเจ้าท่านตระหนักในน้ำจิตของปุถุชนข้อนี้ดี แต่ท่านก็ยังกล้าที่จะนำสัจธรรม คือความจริงที่เป็นตรงกันข้ามกับกิเลสนั้นมาเผยแผ่ ทั้งที่รู้ว่าจะนำความขัดแย้งมาสู่หมู่ชนเป็นอันมาก ความกล้านี้เป็นความกล้าที่กอบด้วยเมตตาอย่างยิ่ง ถ้าไม่เพราะพระองค์ทรงสงสารคนที่ไม่รู้ คนที่ขลาดเขลาเบาปัญญา เป็นเหยื่อของความโง่ เหยื่อของกิเลสแล้ว ไหนเลยพระองค์จะทรงตัดสินพระทัย ทอดอุทิศชีวิตมาทำหน้าที่อันยากยิ่งนี้ พระองค์ทรงเป็นเดือนที่สาดแสงเย็นนวลใยอยู่ในฟากฟ้า เปี่ยมอยู่ด้วยปีติเพียงลำพังจะไม่ดีกว่าหรือ ดวงตะวันที่ฉายแสงแรงกล้า ประหัตประหารความไม่ถูกต้อง ฟาดฟันเชื้อโรคร้ายในแผ่นดินให้สิ้นไป ยังความเร่าร้อนและเผาไหม้ความเท็จ ละลายตัวเองเพื่อหลอมประโยชน์แก่พื้นพิภพ นั่นแหละ คือพระภาคแห่งเมตตาแห่งพระพุทธองค์โดยแท้ พระภิกษุผู้ถามคำถามข้างต้นนั้น เอาแต่ตั้งคำถามทั้งที่รู้อยู่แล้ว มัวแต่ถามคนอื่น คาดคั้นเอากับคนอื่น ส่วนหน้าที่ของตัวเองคือทำความรู้นั้นให้แจ้งด้วยตัว จนแปลเป็นการปฏิบัติได้จริงกลับไม่ทำ จึงสมแล้วที่โดนอาจารย์ทั้งฟาดและตบหน้าเอาแทนคำตอบ คำตอบที่ต้องการกระตุ้นให้เขาตื่นด้วยตัวของตัวขึ้นมานั่นเอง หลังจากเฝ้าชมจันทร์ เงาร่างก็เดินกลับบ้าน พร้อมกันกับฉัน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟังบายชีได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์